สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ มาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยค่ะ วันนี้แม่มอนก็จะนำแนวทางของอาจารย์งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ พบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะเป็นของแอดวูดค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่นะคะ ล่างวิ่งที่แปดค่ะ ชุดสองตัวค่ะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ เน้นที่แปดสองนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นของคนไทยย้อนะคะ แอดย้ออินเตอร์ค่ะ เขาบอกว่าชุดสรุปแก้ไขใหม่นะคะ สำหรับชุดเก่าที่นำเสนอไปก็น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเลขนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม แต่ก็คล้ายกันอยู่นะคะ เรามาดูกันที่ชุดใหม่ค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่บนนะคะ เด่นที่เด่นที่ศูนย์และเก้านะคะ วิ่งที่เก้าค่ะ ชุดสามตัว ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้านะคะ สองตัวค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เก้านะคะ ล่างค่ะ เด่นที่เก้าและเจ็ดนะคะ วิ่งที่เจ็ดค่ะ ชุดสองตัวค่ะ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดเก้านะคะ ฟันบนที่ห้าศูนย์เก้า สองตัวศูนย์เก้านะคะ ล่างเจ็ดเก้าค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์พีนะคะ ชุดบนนะคะ เป็นชุดสามตัวค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งสี่ ห้าสองศูนย์ ห้าสองสี่นะคะ ล่างค่ะ สองแปด สามแปด สองห้า และสามห้านะคะ อาจารย์พีงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่โพสต์ของอาจารย์วิมลพวงน้อยนะคะ ท่านผู้ชม งวดนี้งดลงข้อมูลหน้าเฟซนะครับ ถ้าชอบก็ตามนะครับ ชุดบนค่ะ ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ด นะคะ สองตัวค่ะ ศูนย์สี่ และศูนย์เจ็ด นะคะ ชุดล่างค่ะ ห้าเจ็ด และห้าสี่ นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเคยจัดให้นะคะ อาจารย์เขยบุรีรัมย์ก็บอกว่ารอชุดนี้นะคะที่จะมาเทียบชนว่ามีตัวไหนที่ มีชุดไหนที่ชนกันบ้างนะคะ เขยบุรีรัมย์จัดให้ชุดสามตัวให้มาที่ศูนย์สามห้านะคะสองตัวค่ะศูนย์สาม สามห้าและศูนย์ห้านะคะ ชุดล่างค่ะจัดให้ที่เจ็ดห้า เจ็ดสี่และเจ็ดหนึ่งนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าชนกันที่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดนะคะซึ่งเป็นชุดล่างเหมือนกันค่ะ และอาจารย์เขยบุรีรัมย์ก็ให้ระวังที่เจ็ดสามห้านะคะระวังเจ็ดจะมานั่นเองค่ะ สำหรับชุดแนวทางศูนย์สามห้าของอาจารย์เขยบุรีรัมย์ก็จะมาตรงกับชุดนี้นะคะท่านผู้ชมที่ให้สามตัวบนมาที่ เก้าสองสี่และก็ให้เน้นไปที่ศูนย์สามห้านะคะเขียนตัวแดงๆให้เลยค่ะ และก็จะมีหนึ่งสี่หกด้วยนะคะท่านผู้ชม ส่วนสองตัวค่ะสองตัวบนนะคะเขาก็ให้มาที่สองสี่ สามห้าและสี่หกนะคะและก็วงกลมเน้นย้ำให้ที่สามห้านะคะ สำหรับสถิติผ่านมานะคะท่านผู้ชมถ้าหากเป็นชุดเดียวกันก็งวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดสองห้า สามตัวตรงนะคะและก็เข้าสองห้าตรงๆเช่นกัน เราก็มารอพิสูจน์กันนะคะว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าค่ะหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางเด่นล่างชุดเต็มของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะคะ ชุดตัวเลขเด่นให้เด่นที่สอง สาม สี่และแปดนะคะสองตัวค่ะสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้าและแปด เก้านะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เทนโดค่ะชุดบนนะคะสามศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าสี่นะคะ ชุดสามตัวให้มาสองชุดค่ะส่วน สองตัวนะคะเก้าสี่ศูนย์เจ็ด เก้าสองและเก้าสามนะคะอาจารย์เทนโดค่ะ เพิ่นคือบ่ลงวันที่เนาะพี่น้องเนาะจ้ะ แม่มอนก็บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นบ่มีวันที่เนาะจ้ะ ก็น่าจะเป็นชุดนี้นะคะท่านผู้ชมวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่ มาตามกันต่อที่แนวทางของอาจารย์คนสิบทิศนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่ค่ะชุดบนนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ล่างค่ะ สองห้า และ สองเจ็ด นะคะ อาจารย์ก็ยังให้ สองห้า ล่างนะคะ บางท่านบางอาจารย์ก็ให้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ขึ้นบนค่ะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนแปดหกสี่ค่ะ วิ่งรูดที่ ห้า และ เก้า นะคะ ฟัน เก้าหนึ่ง ค่ะ ชุดสองตัวที่ให้มาค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ เน้นไปที่ ห้าศูนย์ และ เก้าหนึ่ง ค่ะ ชุดสามตัวค่ะ เก้าห้าศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง และ ห้าเก้าหนึ่ง นะคะ แนวทางของหนุ่มเหนืองวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของอนาวิโลภิกขุนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด หกสี่ นะคะ เข้าที่ ห้าสอง ค่ะ เรามาดูงวดใหม่กันนะคะ วันที่หนึ่งเดือนแปด หกสี่ ค่ะ ล่างนะคะวิ่งที่หนึ่งค่ะ ชุดสองตัวค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และ หนึ่งหก นะคะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดนบนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าที่ สองห้า ตรงๆเลยค่ะ สถิติก็เข้ามาแล้ว สาม งวดติดเลยนะคะ ท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนแปด หกสี่ นะคะ ชุดสามตัวบนที่ให้มาค่ะ หนึ่งสามเก้า ชุดเดียวเลยนะคะ สองตัวค่ะ สามเก้าเก้าสาม สองเก้าเก้าสอง หนึ่งสาม และ สามหนึ่ง นะคะ เราก็มารอพิสูจน์กันนะคะว่าจะมาสี่งวดติดหรือเปล่านะคะสำหรับแนวทางของแอดนบค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟัง หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นคนที่โชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แม่มอนต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ โปรแกรมอัดแม่มอนเฮ็ดยากยากเด้อพี่น้อง มันเที่ยวตัดเสียงเนาะจ้ะ ถ้ามี ถ้ามีเสียงขัดคาเสียงหวนๆตัดไปซื่อๆแม่มอนก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง แม่มอนพยายามแก้อยู่เนาะจ้ะ อดสาแหงกินคาต่างคิงเอาเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ